สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอยู่ที่โรงแรม Center Point Prime อยู่ที่ห้องค่ะ
ที่ห้อง
เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน อันนี้คือ ขนมที่หนูชอบ อันนี้หนูชอบมาม่าน้ำมีหมดเลย แล้วก็กาแฟ ในนี้ก็ก็จะมีอันนี้คือที่วางไข่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเหมือนกัน เราสามารถเอากลับบ้านได้เลยนะ
ได้ไหม
ได้ ถ้าเกิดกินไม่หมด ถ้าเกิดยังไม่ได้กินก็เอาไว้นี่แหละ
อืม
อ่างล้างมือนะคะ แม่กายอยู่ในนี้ค่ะ หนูตามมานี่เร็ว อันนี้คือสวรรค์ของเราค่ะทุกคน นี่นอนสบายมากเลย นั่นไงเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตรงนั้นกันนะคะทุกคนในผ้าม่าน ผ้าม่าน
มีแอร์ห้องนอนแล้วก็
แล้วก็มีผ้าม่านอีกนะคะ นี่มีตู้เซฟด้วย ไดร์เป่าผม ไดร์เป่าผม แล้วก็อันนี้ค่ะทุกคน อันนี้เปิดไม่ได้ อันนี้ตู้เซฟ ตู้เซฟนะคะ อันนี้คือรีโมทแอร์ห้องน้ำนะคะ นี่ก็คือน้ำนะคะ อย่าแกล้งนะคะ อย่าแกล้งนะคะ นี่คือฝักบัว อย่าแกล้งนะคะ อย่าแกล้งปิดประตูปิดไฟนะคะ อันนี้คือ เอออันนี้อะไรอ่ะเหมือนจะที่อันนี้
กีต้าร์เอาผ้าเช็ดตัวมาด้วย
โอเคผ้าเช็ดตัว อย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยหยิบแก้วน้ำบ้วนปากนะคะ มีที่แปรงฟันให้ด้วย แล้วก็ยาสีฟันเด็ก
อืม
อู้เยอะเลย ชักโครกนะคะแต่ฉีดน้ำแล้วก็มีทิชชู่ ขยะ อันนี้คือคีย์การ์ดนะคะคีย์การ์ดมีสองอัน นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เป็นอันนี้ Center Point Prime นะคะ นี่ต่อไปอันไหน นี่ไงไมโครเวฟค่ะทุกคน ประตู อันนี้ไมโครเวฟค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันแล้วหนูชอบขนมอันนี้มากเลยอ่ะ มันแบบอร่อยอ่ะแม่ดีนะ อันเนี้ยเขาให้มา หนูชอบอันนี้มาก เขารู้หรือเปล่า ก็มีมาม่าสองอันนะคะ เดี๋ยวจะหยิบเลยนี่มาม่าที่หนูชอบอันนี้ อันนี้มาม่าของพ่อนะคะ ของแม่ของของพ่อกับแม่ก็กินด้วยกัน จะไปแล้วทุกคน อันนี้กาแฟค่ะ กาแฟ พ่อกินทุกวันค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำแล้วนะคะ บ๊ายบาย
สนุกไหม
มากเลยค่ะ น้ำเย็นมาก
เห็นไหม
ใช่หนูจะเลือกสีเหลืองให้ดู
เหรอ
โอ้
พี่ดัก ขึ้นเว็บมา เอาเร็วๆ
ไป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  อะไรทำไม ขึ้นหมดแล้ว
<laughs> เข้าตา มาแล้วไปมาแล้ว ส่งแล้ว
พ่อ
อ่ามาเลย
จะไปแรงๆเลย
ไปเลย กีตาร์น้อย จะพาไปลึก
ตอนนอน
ตอนนี้ไหนคะ
อยู่ที่โรงแรม อันนี้ห้องนอน
นี่ก็ตอนกลางคืนแล้วกำลังจะนอนนะคะ
ตรงนั้น
อันนี้คือห้องนอนของเรา
ตรงนั้นคือสไลเดอร์ทุกคนมองเห็นไหม มันปิดแล้วว่าเขาปิดนอนแล้วอดเล่นแล้วไม่ได้เล่นแล้ว
ไหนทำท่านอนหน่อยค่ะ
สบายมากเลยแล้วก็ วันนี้เรามาสามคนค่ะ มีน้องบูพ่อชาร์ต
อืม
แล้วก็หนู แล้วก็แม่แม่นะคะทุกคน อันนี้คือแอร์เย็นฉ่ำมาก อันนี้คือตุ๊กตาที่เราไปคีบได้มานะ
อืม
จ่ายไปตั้งแพง แต่ว่าได้แต่เขาไม่ได้ครั้งเดียว
เนาะ
โถ
<laughs> อันนั้นตุ๊กตาอะไร
แต่ก็น่ารักนะอันนี้คือ
อันนั้นคือตุ๊กตาอะไร
บุรพา อืมกะว่าจะนอนแต่นอนไม่หลับก็เลยหิวขนม
อืม
กินขนม
เอามาเลยคะ
แฟชั่นฟู้ด จะเป็นขนมมะเขือเทศ
อืมแกะได้ไหม
แกะได้ หอมมากเลยคนลองดมดู
โอเค
นี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
แดงผงแดงแดง เลย อร่อย
อืม
อร่อย จับตา ตอนนี้กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปนอนง่วงนิดๆ เข้าห้องกัน อันนี้ขนมปังเอาไหม
เอา
เอาไหมนี่
เอาไปดูข้าวก่อนลูก
ขนมปัง
แม่อยู่ไหน ไข่ดาวมีข้าวผัด มีไข่ดาว เดี๋ยวพ่อไปเอาจานก่อน จานอยู่ตรงไหนลูก อ๋อนี่เหรอโอเค แม่อยู่ไหน นี่คืออะไร ข้าวต้มเหรอ พี่น่าจะกินอะไรอีกไหม
ไม่กิน
นี่ไง ทำเลย เอาน้ำซอสซอสให้พ่อด้วย เอามา ซอสพริก โอเค พอแล้วมา วิดีโอ